ยอดวิถีแห่งปีศาจ บทที่ 145 แม่น้ำขาว 1 แม่น้ำขาวอันกว้างใหญ่ไหลคดเคี้ยวดั่งแถบผ้าไปตามทุ่งหญ้าข้ามเนินเขาทะลุเทือกเขาและป่าไม้ไหลเข้าไปในหุบเขาใหญ่สีเขียวอมเทา ในหุบเขาลึกวัวกระทิงอยู่รวมกันเป็นฝูงกวางกระโดดหนีไปจากข้างธารน้ำด้านในพุ่มไม้มีเงาร่างของเสือเลี่ยเป้าชีตากำลังหาอาหาร แกวก อินทรีดำบินวนบนฟ้าสอดส่องมองหาเหยื่อด้านล่าง ข้างต้นไม้โบราณขนาดใหญ่ต้นหนึ่งในหุบเขาบุรุษหนุ่มสวมชุดคลุมสีเทาคนหนึ่งค่อยๆเลิกหน้ากากและหมวกที่สวมอยู่ขึ้นมองเหยี่ยวดำสายตามองหน้าผาสีขาวกว้างใหญ่กลางหุบเขา ป้อมปราการขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนหน้าผาที่นั่นเป็นเมืองสีขาวอมเทาที่งดงาม กำแพงเมืองหนาสีเทาล้อมรอบคูเมืองไว้มีขวากหนามหยับใหญ่ตั้งอยู่รอบๆหลายชั้นบนเส้นทางภูเขาที่ยื่นลงมาจากประตูเมืองเห็นผู้คนรถรากคราคอรัม เมืองอินทรีคู่ผู้ใดจะคาดคิดว่า100 ปีให้หลังที่นี่จะกลายเป็นดินแดนอันน่ากลัวซึ่งรวบรวมภูตผีปีศาจไว้บุรุษหนุ่มถอนใจเอ่ยเบาๆเขาคือหลี่ซุนซีที่เพิ่งหนีออกมาจากพันธมิตรบูพันธมิตรบูถูกแทรกซึมผู้นำปิดด่านกระทันหันเขาถูกใส่ร้ายป้ายสีโดนไล่ล่าตลอดทางความตายของพี่น้องตระกูลหลิวเหตุเปลี่ยนแปลงที่เชื่อมโยงกันนี้ทำให้คนหนุ่มที่เพิ่งอายุ 20 ปีเติบโตอย่างรวดเร็ว ในอนาคตที่เห็นจากหยกลี้ลับที่นี่จะเกิดภัยพิบัติใหญ่เมืองอินทรีคู่ตั้งแต่บนถึงล่างไม่มีใครรอดกลายเป็นเมืองร้างพักแม่น้ำขาวถูกทำลายในคืนเดียวเหลือแค่ไปชิวหลิงผู้ครองโลหิตวิญญาณยักษ์ที่รอดชีวิตหลี่ซุนซีขมวดคิ้วเข้าหากันต้องหาโลหิตวิญญาณยักษ์ย้ายแต่เราไม่อาจทนดูโศกนาฏกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นได้ในนี้จะต้องมีคนของจวนอูโยคอยก่อกวนครั้งนี้จะไม่ให้พวกมันบรรลุเป้าหมาย เขานึกถึงฉากมากมายที่เกิดขึ้นในอนาคตซึ่งตนได้เห็นจากหยกลี้ลับหยกลี้ลับอาวุธเทพขั้นสูงสุดของตระกูลหลิวอาวุธสังหารที่มีแต่คนซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษจึงจะใช้ได้เป็นอาวุธเทพที่จวนอูโยต้องการยึดครองมาโดยตลอด หลี่ซุนซีได้มาอย่างสมบูรณ์จึงค่อยทราบว่าหยกลี้ลับเป็นสิ่งใด นั่นเป็นกลุ่มแสงไร้รูปร่างที่พร่ามัวกลุ่มหนึ่งหมุนวนภายในกายเขาอย่างต่อเนื่องหลิวฉินใช้ความตายของตัวเองเส้นสวงโลหิตทั้งหมดเป็นค่าตอบแทนให้เขาเห็นชะตาชีวิตในอนาคตของตัวเองและเห็นตำแหน่งของผู้ถือครองโลหิตวิญญาณยักษ์ย้ายหลายคน ยิ่งเห็นความเป็นไปได้ว่าควรจะเอาชนะจวนอูโยอย่างไร การหาโลหิตวิญญาณยักษ์ย้ายให้เจอเป็นกุญแจสำคัญที่อาจคว่ำจวนอูโยได้ เราในอนาคตจะเจอสหายที่ถูกกำหนดในชีวิตไปชิวหลิงสกุลไปเป็นเพราะบ้านแตกสาแหรกขาดทำให้ไปชิวหลิงเข้าสู่เส้นทางแก้แค้นเช่นกันหลี่ซุนซีสายหน้าน้อยๆน่าเสียดายอนาคตแบบนี้ข้าไม่ต้องการเขาก้าวเท้ายาวๆเดินไปยังเมืองอินทรีคู่บนหน้าผา ข้ามที่นาผืนใหญ่เดินบนเส้นทางภูเขาที่มุ่งสู่เมืองอินซีคู่หลี่ซุนซีปลอมเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากภายนอกติดตามขบวนพ่อค้าใช้จ่ายเงินเล็กน้อยก็เข้าเมืองอินซีคู่ได้อย่างราบรื่น รอบๆผู้คนพลุกพล่านบนถนนมีหน่วยลาดตระเวนของพรรคกลุ่มใหญ่เดินผ่านตลอดเวลา หลี่ซุนซีหาร้านน้ำชานั่งลง ท่านลูกค้าต้องการดื่มอะไรเสี่ยวเอ้อเดินเข้ามา มีอะไรบ้าง มีชาหินชาแดงชาเขียวอ่อนราคาไม่เท่ากันรสชาติไม่เหมือนกันแต่ว่าที่ขายดีที่สุดคือชาหินนี่เป็นชาพิเศษของทางเราเสี่ยวเอ้อแนะนำด้วยใบหน้ายิ้มแย้มชาหินมีฤทธิ์อุ่นกระเพาะเป็นของต้อนรับที่ดีที่สุดของทางเรา เอามาให้ข้าการหนึ่งหลี่ซุนซีไม่สนใจเรื่องเงินทองแม้หนีตายช่วงหนึ่งแต่ยังไม่เปลี่ยนโรคใช้จ่ายมือเติบ น้ำชาถูกยกมาอย่างรวดเร็วสีแดงอ่อนใสมีใบชา2-3ใบลอยอยู่บนผิวดูค่อนข้างไม่เลวหลี่ซุนซีดื่มไป2-3คำในความขมมีความหวานกลิ่นหอมแต่จมูกแสดงสีหน้าพึงพอใจ เมื่อวานกำปั้นงูเขียวลีจงห้าวได้ชัยวันนี้เกรงว่าประมุขพรรคจะส่ง1 ใน 7เส้นได้กระมังชายฉกรรจ์ร่างกำยำผู้หนึ่งขณะกำลังดื่มชามือข้างหนึ่งก็หยิบเนื้อเคี่ยวขึ้นกินอย่างมุมมาม นั่นยังไม่แน่7เส้นได้เป็น7คนที่แกร่งที่สุดของพรรคแม่น้ำขาวถ้าหากพวกเขาแพ้ไปด้วยก็ออกจะเสียหน้าเกินไปประมุขพรรคไม่แน่จะทำเช่นนี้ถึงอย่างไรก็เป็นแค่งานแลกเปลี่ยนวรยุทธ์เท่านั้นอีกคนหนึ่งว่า ข้าว่าประมุขพรรคจะแต่งคุณหนูชิวหลิงให้แก่ผู้มีอำนาจของพรรควันแดงขุมกำลังใหญ่สองกลุ่มดองกันดั่งพยัคฆ์ติดปีกยังแลกเปลี่ยนวรยุทธ์อันใดอย่างไรก็กลายเป็นครอบครัวเดียวกัน ผายลมเจ้าเข้าใจอันใดอยู่ไกลกันขนาดนี้แต่งงานกันก็ไม่มีประโยชน์อาศัยอะไรแต่งคุณหนูชิวหลิงออกไปรับความลำบาก ดูเจ้าพูดเข้าหลี่ซุนซีตั้งใจฟังสีหน้าประหลาดใจเล็กน้อย พรรควันแดงหรืออีกหลายวันพรรคแม่น้ำขาวจะมีภัยถูกล้างพรรคในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนนี้อนาคตที่เราเห็นไม่มีพรรควานแดงนี่ เขาเชื่อมั่นอนาคตที่เห็นจากหยกลี้ลับอย่างแรงกล้ามาโดยตลอดเป็นเพราะเผชิญกับการล้อมสังหารของจวนอูโยและจัตุรัสแดงตลอดทางอาศัยหยกลี้ลับทำนายอย่างต่อเนื่องเขาจึงเจอทางรอดหลบหนีสำเร็จ ทว่าปัจจุบันอยู่ๆพรรควานแดงก็จะมาแลกเปลี่ยนวรยุทธ์กับพรรคแม่น้ำขาวที่เดิมทีจะถูกล้างพรรคในอีก 2-3 วัน ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนี้ทำให้เขารู้สึกแปลกใจอยู่บ้าง อุปสรรคใหญ่กำลังประตูสิ่งที่เร้นลับแบบนั้นใกล้จะถูกปลดผนึกไม่มีทางขัดขวางช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนนี้คนของพรรควานแดงมาทำอะไรที่นี่หลี่ซุนซีคิดจะแอบฟังเบาะแสจากการสนทนาของทั้งสองคนนั้นแต่ทั้งสองคนนั้นคุยเรื่องพรรคนิดเดียวก็เปลี่ยนไปพูดถึงโจรสลัดหลายคนที่ช่วงนี้จวนขุนนางประกาศจับหลี่ซุนซีเพียงดื่มน้ำชากาใหญ่ไม่ถึงครึ่งก็ลุกขึ้นผละจากไป เขาแยกแยะทิศทางเดินตรงดิ่งตามเส้นทางไปยังส่วนในสุดของป้อมปราการ ทะลุถนนหลายสายไม่ทันไรคนเดินถนนที่อยู่รอบๆก็ลดน้อยลงเรื่อยๆร้านค้าเหลือน้อยลงทำเนียบและบ้านพักอาศัยของระดับสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นรถม้าระหว่างทางของจวนขุนนางและที่ว่าการบริหารส่วนหนึ่งเป็นทางการมากขึ้นมีลักษณะของขุนนางแห่งราชสำนัก เดินไปได้สักพักหลี่ซุนซีก็หยุดลง ด้านหน้าเป็นซุ้มประตูสีขาวสูงใหญ่ที่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่ด้านในเป็นกลุ่มสิ่งก่อสร้างใจกลางป้อมปราการที่กว้างขวาง หน่วยหลักของพรรคแม่น้ำขาวรวมถึงที่ว่าการจวนขุนนางทั้งหมดอยู่ด้านในหลี่ซุนซียืนอยู่หน้าซุ้มประตูแซงทำเป็นคนบ้านนอกที่ไม่เคยเห็นโลกมาก่อน เจ้าหน้าที่ที่เฝ้าอยู่สองนายเดิมเตรียมมาไล่เขาออกไปพอเห็นท่าทางของเขาก็คร้านจะเปลืองแรง คาดว่าเป็นเด็กน้อยจากบ้านนอกที่เพิ่งเข้ามาเดินเล่นไปเรื่อยๆทุกๆปีเจอคนแบบนี้ไม่น้อยพวกเขาเห็นจนชินแล้ว จวนอูโยเปิดผนึกหยกปีศาจที่ประมุขพรรคแม่น้ำขาวซ่อนไว้ในที่ลับนี้ทำให้อันตรายที่ซ่อนในหยกปีศาจปะทุขึ้นทำลายล้างเมืองอินทรีคู่ในคืนเดียวเราจะต้องหาวิธีปะปนเข้าไปจวนอูโยจะเปิดผนึกหยกปีศาจอย่างไรเรื่องนี้ต้องแจ้งเตือนประมุขพรรคอาจจะเจอโอกาส แม้หลี่ซุนซีจะทราบว่าความหวังมีน้อยนิดแต่ไม่ลองดูจะรู้ได้อย่างไร หยกปีศาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้พรรคแม่น้ำขาวกับเมืองอินทรีคู่ถูกทำลายล้าง หลี่ซุนซีแซงทำเป็นมองดูอยู่พักหนึ่งก็ค่อยๆหมุนตัวจากไปท่ามกลางสายตาของยามซึ่งเริ่มสงสัย พรรคแม่น้ำขาวโถงอินทรีพยอง ไปเจิ้นหมิงนั่งบนตำแหน่งประธานบุรุษหัวล้านร่างกำยำคนหนึ่งนั่งบนตำแหน่งด้านข้างในระดับเดียวกัน บุรุษผู้นี้คือลู่เซิงที่มาจากเมืองเลียบคีรีเพื่อแลกเปลี่ยนวรยุทธ์ ยอดฝีมือแยกกันยืนอยู่ด้านล่างเป็นสองแถวพรรคแม่น้ำขาวอยู่ทางซ้ายพรรควานแดงอยู่ทางขวาชุดสีขาวสีแดงตัดกันชัดเจนแต่ละฝั่งมองกันไปมาประจันหน้ากัน สาวรับใช้กับข้ารับใช้หลายคนพากันประคองผลไม้และน้ำชาเข้ามานักดนตรีค่อยๆบรรเลงเสียงเพลงคลอเคล้า เมื่อวานเป็นพรรคแม่น้ำขาวพ่ายแพ้วันนี้เจ็ดเส้นได้ของข้าออกโรงจะต้องพลิกสถานการณ์ได้แน่ไปเจิ้นหมิงเอ่ยด้วยรอยยิ้ม นี่เป็นบุรุษวัยกลางคนที่มีบุคลิกเป็นมิตรให้กลิ่นอายม้วนหนังสือมองไปเหมือนกับสินแสไม่ใช่ประมุขพรรคของพรรคใหญ่ เทียบกันแล้วภาพลักษณ์ของลู่เซิงที่นั่งอยู่ด้านข้างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เขาโครงกล้ามเนื้ออันสำลั่นสั่นของเขาต่อให้เป็นเสื้อคลุมสีดำตัวใหญ่ก็ปกปิดไม่ได้บวกกับหัวล้านไม่มีคิ้วดวงตาดูร้ายร่างกายสูงใหญ่มือเท้าหนานั่งบนที่นั่งตำแหน่งรองรับไม่พอดีตัวอยู่บ้าง ด้านหลังยังมีพลพรรคสองคนถือดาบใหญ่สูงเท่าหนึ่งคนครึ่งไว้สองเล่มนี่เป็นดาบใหญ่ที่ลู่เซิงสร้างใหม่สองเล่มก่อนหน้านี้พังไปในการต่อสู้เมื่อก่อนหน้าเรียบร้อยแล้ว เทียบกับเขาแล้วไปเจิ้นหมิงที่อยู่ด้านข้างมีลักษณะอ่อนแอเป็นพิเศษ ประมุขพรรคไปใจร้อนแต่ว่าหลายวันก่อนผู้แซ่ลู่เห็นแขกใหม่มาถึงพี่ไปไม่แนะนำสักหน่อยหรือลู่เซิงเอ่ยด้วยรอยยิ้ม สองคนนั้นเป็นพี่น้องคนสนิทที่ข้าคบหามานานแต่พวกเขาไม่ชอบคุยกับคนอื่นๆขออภัยพี่ลู่แล้วไปเจิ้นหมิงปฏิเสธอย่างเกรงใจ ลู่เซิงเห็นดังนั้นก็ไม่พูดมากช่างเถอะเริ่มการแลกเปลี่ยนวรยุทธ์ในครั้งนี้กันเลย ไปเจิ้นหมิงพยักหน้าโบกมือผู้คนด้านล่างเริ่มเตรียมราวกั้นอาวุธที่ใช้เป็นดาบจริงหอกจริงไม่ใช่เล่นพ่อแม่ลูกในการแลกเปลี่ยนวรยุทธ์ 2-3 ครั้งก่อนหน้านี้มียอดฝีมือของพรรคแม่น้ำขาวถูกเล่นงานสาหัสทำให้ทั่วทั้งพรรคแม่น้ำขาวอึดอัดคับข้องใจ ทั้งสองฝั่งแยกกันส่งคนหนึ่งคนออกมาเดินมาถึงเวทีเรียบตรงกลางโถงต่างฝ่ายต่างคำนับและคุมเชิงกัน ข้าจางเซิ่งคนบนเส้นทางเรียกราชาบาทาสามเงาขอให้สหายชี้แนะชายชราคนหนึ่งของพรรควานแดงน้ำเสียงกังวานดุจระฆังผู้อาวุโสคนนี้ชอบต่อสู้พอได้ยินว่าลู่เซิ่งนำคณะมาแลกเปลี่ยนวรยุทธ์ก็อาสาติดตามมาด้วย ยอดฝีมือพรรคแม่น้ำขาวที่อยู่อีกด้านเป็นนักพรตหญิงวัยกลางคนถือไม้ปัดฝุ่น ข้าส่วนถึงอาวุธที่ใช้บ่อยๆคือไม้ปัดฝุ่นเหล็กเป็นหนึ่งใน7เส้นได้แห่งพรรคแม่น้ำขาวขอให้สหายร่วมเส้นทางโปรดชี้แนะ ตั้งแต่เริ่มต้นทั้งสองฝั่งก็ส่งบุคคลสำคัญออกมาเป็นยอดฝีมือระดับสุดยอดขั้นสำนึกปลอดโปร่ง ทั้งสองฝ่ายเป็นยอดฝีมือที่โด่งดังมาหลายปีจากแต่ละแห่งครั้งนี้เกี่ยวพันถึงชื่อเสียงด้านการต่อสู้ยิ่งไม่อาจพ่ายแพ้ เพียงแต่ขณะที่ด้านล่างค่อยๆคุมเชิงต่อสู้ลู่เซิงที่นั่งอยู่ด้านบนกลับเหม่อลอย ไม่ทราบว่าทำไมเขาถึงรู้สึกว่าทุกคนในพรรคแม่น้ำขาวมีความผิดปกติอยู่เลือนราง โดยเฉพาะไปเจิ้นหมิงบนตัวเหมือนซุกซ่อนสิ่งของบางอย่างเอาไว้ให้ความรู้สึกแปลกประหลาด ลู่เซิงอาศัยจังหวะที่สมาธิของทุกคนรวมอยู่ที่การประลองเบื้องล่างกวาดตามองบนตัวคนทุกคนอย่างคลุมเครือ เขาพบว่าทุกๆคนในพรรคแม่น้ำขาวแตกต่างจากคนของพรรควานแดงจริงๆดูเหมือนปกติแต่บนตัวแผ่ซ่านกลิ่นอายประหลาด กลิ่นอายนี้ลู่เซิงบอกไม่ถูกว่าเป็นอะไร แต่ทำให้เขาอึดอัดอยู่บ้าง ขณะกำลังสำรวจคนอื่นๆอย่างละเอียดทันใดนั้นลู่เซิงก็เห็นหญิงสวมชุดล่าสัตว์แนบเนื้อสวมกระโปรงสั้นสีขาวคนหนึ่งวิ่งออกมาจากประตูข้างคิดจะมาทางไปเจิ้นหมิงกลับถูกองครักษ์ใกล้ชิดด้านข้างขวางไว้ องครักษ์ใกล้ชิดยิ้มฝาดพูดบางอย่างกับหญิงสาวจากนั้นก็มากระซิบกระซาบข้างหูไปเจิ้นหมิง
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ